สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่เดียว
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆชาวสวนผลไม้นะครับผมทั้งลำไยแล้วก็ทุเรียนนะครับผมแล้วก็ไม้ผลทุกชนิดมะม่วงครับส้มนะครับผมมาพูดคุยกับพี่ๆครับอาจารย์
ครับ
ผมมาเรียนเชิญอาจารย์มาไลฟ์สดวันนี้นะครับพี่ๆอยากจะมาคุยกับเรื่องเคคีเลตสีม่วงนี้โดยเฉพาะนะครับผมซึ่งมีหลายประเด็นครับอาจารย์ที่จะอยากจะพูดคุยกับอาจารย์วันนี้นะครับผม
ครับ ครับ
ตั้งแต่ต้นทุนที่พี่ๆจะต้องบำรุงลูกทุเรียนหรือว่าลูกลำไยไปกันไปเนี่ย
ครับ
คือเขาซื้อกันเป็นขวดเป็นขวดเป็นขวดนะครับผมสาหร่ายอะมิโนไคติซานแคลเซียมโบรอนซิงค์แมกใดๆเนี่ย7-8อย่างนะครับผมและซึ่งของเราเนี่ยอาจารย์เขาวิจัยมาให้จบครบอยู่ในขวดเดียวแกลลอนเดียวนี่นะครับพี่ๆอันนี้คือเรื่องของต้นทุนนะครับผม
ครับ
และอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันก็คือ BY2
ครับ
สารแคดเมียม
ครับ
อ่า
ตอนนี้กำลังเป็นที่ ฮือฮาเนาะ
อ่าครับผม
พอมันส่งออกไม่ได้นี่เรียบร้อยเลยพี่เดียวครับ
อ่าอ่า ก็อยากจะให้อาจารย์ให้คำแนะนำในช่วงนี้หน่อยเอาสำหรับเอาพี่ๆที่ทุเรียนที่กำลังจะเข้าสู่โหมดบำรุงลูกเล็กไปจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตมีเวลาตั้ง70-100 วันนะอาจารย์
ครับขออนุญาต <coughs> อธิบายอย่างนี้เนาะ
อ่า
สาเหตุที่ทำมา3ช่วงเนี่ยเพราะเราต้องการตอบสนองกับไม้ผลของประเทศไทย
อ่าอ่า อ่าครับผม
ช่วงแรกปุ๊บเนี่ยหลังจากตัดแต่งกิ่งเสร็จปุ๊บคุณจำเป็นจะต้องดึงใบนะครับคุณจำเป็นจะต้องสะสมอาหาร
อืม อืม
นะครับเราคิดว่าอาหารที่เราให้กับพืชเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เหมือนกับอาหารกับข้าวเนาะ NPK แร่ธาตุต่างๆก็คือกับอาหารข้าว
อ่าอ่าอ่า
ตัวนี้คืออาหารข้าว
ครับครับอ่า
นะครับที่กินกับข้าวแล้วอร่อย
อ่า
นะครับช่วงแรก stage แรกเราก็ใช้ในส่วนของสูตรที่เราวิจัยมาสำหรับการสะสมอาหาร
ครับ อ่า ครับ
ส่วนพอเปิดตาดอกนะครับเปิดตาดอกคุณภาพของดอกการผสมเกสรต่างๆนะครับ
ยืดช่ออะไรเนาะ
ยืดช่อนะครับแล้วก็คุณภาพของการติดลูกนะครับ
อ่า อ่า
เราก็ออกแบบให้ในส่วนของคีเลตที่เพิ่มในส่วนของคีเลตแคลเซียมคีเลตโบรอน
อ่า
ในขวดสีเหลือง
อ่า
นะครับพอมาถึงอีก step หนึ่ง
ครับ
step จะได้เงินแล้วพี่เดียว
โค้งสุดท้ายนะครับ
โค้งละนะครับเข้าโค้งละ
<laughs> อันนี้จะเข้าโค้งสุดท้ายแล้วนะอีก
เข้าโค้งสุดท้ายละ
100 วันสุดท้ายอ่า
ถ้าคุณเข้าโค้งสุดท้ายปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องดูแลให้เต็มที่หนึ่งนะครับ
อ่า
ผลคุณภาพของลูกนะครับจะดีไม่ดีอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ อ่าอ่า
ถ้าเป็นในส่วนของลำไยเนาะ
อ่า
เปลือกจะหนาไม่หนานะครับโดนฝนแล้วจะแตกไหมนะครับคุณภาพของเนื้อที่ออกมาลูกจะจัมโบ้ไหม
อ่า อ่า GAA หรือเปล่า
ต้องลุ้นละ ถูกครับ
นะครับถ้าเป็นทุเรียนล่ะครับ
ถ้าเป็นทุเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับในเรื่องของทรงผล
อ่ารูปทรงนะ
ทรงของลูกรูปทรงของลูก
อ่าอ่าอ่า
สีของลูกนะครับแล้วก็การเปอร์เซ็นต์ของการเรียกว่าร่วงนะครับ
สีอ่า ลดการหลุดร่วงได้ไหม
ลดการหลุดร่วงถ้าภาษาทางทุเรียนก็คือขั้วเหนียว
อ่า ขั้วเหนียวอ่าขั้วเหนียวครับผม
ก็จะอยู่ใน stage นี้ละ
อ่าอ่า
นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราออกแบบมาผมเชื่อว่าคนที่เคยใช้
ครับ
N คีเลต
อ่า
P คีเลต เขารู้แล้วล่ะ
ครับ อ่า
เขารู้แล้วล่ะว่าหนึ่งเขาประหยัดแน่นอนพี่เดียว
อ่า
ผมการันตียืนยันว่าถ้าใช้ของเราตัวเดียวเนี่ยความประหยัดเนี่ยอย่างน้อย
อ่า
20-25% ของปกติเท่านั้น
คือปกติถ้าผมจ่าย100 บาทเนี่ยในการฉีดพ่นความ
จะจ่าย 20บาท 25บาทแค่นั้น
จะเหลือ20 บาท25 บาท
ซึ่งเป็นการลดต้นทุนโดยตรงของเกษตรกร
แต่ของอาจารย์เนี่ยคือทำให้มาครบจบในขวดเดียวอย่างนี้นะครับพี่ๆ
คือสิ่งที่เราบอกเนี่ยมันคือนวัตกรรมเนาะนวัตกรรมตัวนี้มันลดค่าใช้จ่ายลง
อ่า คืออาจารย์เขาเป็นนักวิจัยนะครับพี่ๆครับผม
ครับ
ครับ
พอทำงานตรงนี้เนี่ยเรารู้ว่า นอกจากแคลเซียมโบรอนเนี่ยในช่วงเปิดดอกเปิดตาดอกพวกทำดอกอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย
อ่าอ่า ครับ อ่า อ่า
ไม่พอพี่เดียว
อ่า
ไม่พอเราก็จะมีแร่ธาตุอื่นๆที่เอาเข้าไปอีก
อ่าคือมันไม่ใช่ว่าเฉพาะแคลเซียมกับโบรอนเท่านั้น
เพื่อ ถูกต้องเรา
คืออันนี้มันสำคัญแต่ว่ามันไม่ใช่เท่านั้นมันต้องมีอย่างอื่นด้วย
ถูกต้องมันต้องมีอย่างอื่นด้วยนะครับเราเติมในส่วนของตัวซิลิคอนที่ละลายน้ำเข้าไปเพื่อไปดึงโพแทสเซียม
อ่าครับผม อืม อ่า
มาใช้ประโยชน์นะครับสร้างเนื้อสร้างหนังสร้างผิว
อ่า อ่า
สร้างเปลือก
อ่า
ซิลิคอนนี่จะชัดเจนในเรื่องของเปลือกเดียว
ซิลิคอนนี้นะฮะ
ครับเปลือกจะหนาไม่แตกง่าย
อ่า
นะครับถ้าเป็นลำไยก็
การที่มีซิลิคอนนี้นะครับ
ถูกต้อง AA ก็สบายๆนะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ซึ่งถ้าเป็นอย่างในส่วนของทุเรียนเนี่ยนะครับในเรื่องของคุณภาพของหนามของสีนะครับต่างๆอย่างที่เราบอกครับใช้ตัวนี้แล้วไม่จำเป็นต้องใช้ตัวอื่นละ
ครับครับ อ่า ครับ ไม่ต้องเอาอันอื่นมาแล้วนะครับพี่ถ้าจะใส่ก็อยากใส่กับปุ๋ยเกล็ด
ถูก ถูกต้องครับ
เอาเท่านั้นนะถ้าอยากจะใส่ถ้าจะเอาบำรุงอย่างอื่นนะครับน้องน้ำไปใส่ทางดิน
ปุ๋ยเกล็ดหนักท้าย
ปุ๋ยปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยน้ำได้หมดนะอาจารย์นะ
ได้อยู่ ถูกครับถูกครับแต่ผมแนะนำให้ใส่ทางดิน
ที่มันหนักกลางหนักท้ายนะครับ เอาใส่ทางดิน
แล้วไปเจอของเราที่ ต้น
อ่า
ครับ
อ่า
ก็จะช่วยในส่วนของตัวการลดต้นทุนลง
อ่าอ่าอ่า
นะครับอย่างเห็นได้ชัดทีเดียวคือจริงๆเนี่ยเราจะบอกว่าในท้องตลาดมีไหมที่เหมือนเราเนี่ยผมกล้าการันตีเลยว่าไม่มี
ครับ อ่า ไม่มีนะครับ
ทีเดียวไม่มีครับ
หนึ่งเดียวในไทยนะอาจารย์นะ
คือคีเลตอะมิโนก็ไม่มีละในท้องตลาดเนาะ
<laughs> เออ อ่าอ่า
นะครับแล้วยังเป็นคีเลตแคลเซียมโบรอน mineral อื่นๆ
อ่า
โดยเฉพาะคีเลตซิลิคอนคือทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมดแล้วอ่ะพี่เดียว
อ่าอ่า
เราคำนวณมาเรียบร้อยหมดแล้ว
แต่มันที่พี่นะเห็นในตลาดมันอาจจะเป็นแคลเซียมคีเลต
เป็น
โบรอนคีเลตเป็นคีเลตเหมือนกันแต่ว่าแยกเป็นขวดขวด
ครับเป็นคีเลต
คุณภาพ
EDTA นะครับ
แต่คุณภาพเอาไปใช้ดีแต่ประเด็นคือก็ไม่ลดต้นทุนอยู่ดี
ถูกต้องก็ไม่ตอบโจทย์อยู่ดี
มันไม่จบ มันต้องผลลัพธ์ต้องได้
ครับ
ต้นทุนก็ต้องได้
ถูกต้องครับ
อันเนี้ยมันถึงจะตอบโจทย์ได้นะครับผม ผลลัพธ์ชัดประหยัดชัวร์นี่แหละนะครับผมสำหรับซีรีส์
ครับ
N คีเลต P คีเลตและ K คีเลตนะครับพี่ๆสำหรับพี่ๆที่เพิ่งมาดูใหม่นะครับที่เราตั้งชื่อ N คีเลต P คีเลต K คีเลตเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ปุ๋ยนะครับผมบอกกับพี่ๆก่อนตั้งชื่อล้อตามช่วงการเจริญเติบโตของพืช
ระยะที่ต้องใช้
ระยะที่ต้องใช้นะพี่ๆเข้าใจอย่างนี้นะอย่างพี่ๆตอนเนี้ยอย่างทุเรียนเนี่ยเริ่มลูกเล็กไข่นกกระทาไข่ไก่กันเนี่ยหางแย้กันเนี่ยครับผมเริ่มตัวนี้ได้เลยนะอาจารย์นะ
ครับครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
ทั้งหมดเนี่ยวิธีใช้เหมือนกันนะครับพี่ๆคือ200ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร แต่อย่างทุเรียนก็5 ถึง 10 วันครั้งหนึ่งนะครับ
เราออกแบบมา
อ่า
เพื่อให้มันใช้แต่ระยะแล้วก็แต่ระยะที่เราเพิ่มทุกอย่างเข้าไปเนี่ย
อ่า
เราไม่ได้อยากเพิ่มราคาพี่เดียว
ราคาไม่เพิ่มนะครับผมราคาเท่ากันหมดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทยพี่ๆที่ดูอยู่นะครับอันนี้ผมก็ไลฟ์สดคุยกับนักวิจัยคนนี้นะครับสิ่งที่พี่ๆใช้อยู่ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ระพีพันธ์แดงตันกีนะครับผมเป็นคนคิดค้นนั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
ลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ